สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มาแนะนำเกี่ยวกับการเปิดบัญชี XM forex นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ XM forex สามารถคลิกเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็การลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับแน่นอนการลงทุนกับ forex ย่อมมีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับผม วิธีการเปิดบัญชีง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี่ ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ เปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีก็จะแสดงในส่วนของแบบฟอร์มในการกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วก็การกรอกแบบฟอร์มนะครับง่ายนิดเดียวครับเพื่อนๆครับก็คือไม่กี่ขั้นตอนนะครับก็คือง่ายนิดเดียวนะครับในการลงทะเบียนเพียงแต่3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ฟอร์มแรกนะครับให้เพื่อนๆเลือกประเทศที่เพื่อนพักอยู่อาศัยนะครับในที่นี้ผมเลือก Thailand นะครับแล้วก็อีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ความยาว1ถึง15 ตัวอักษรนะครับมีตัวเลขอย่างน้อย1ตัวนะครับมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับมีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย1ตัวนะครับแล้วก็อักขระพิเศษนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เพื่อนๆที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ ระบบก็จะส่งนะครับการยืนยันตัวตนนะครับไปทางอีเมลของเพื่อนๆนะครับก็จะได้ในส่วนของ username password เข้ามานะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ username password เรียบร้อยแล้วทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทำการเข้าสู่ระบบสมาชิกนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ทำการกรอก อีเมลลงไปนะครับที่เพื่อนๆทำการสมัครนะครับแล้วก็ password นะครับ กรอก password ลงไปนะครับ เกิดการผิดพลาดนะครับถ้าสมมุติว่าเราล็อกอิน ไม่ได้นะครับระบบก็จะแจ้งเตือนว่าเรา ล็อกอินผิดพลาดนะครับเราก็ต้องทำการล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า ผมได้ล็อกอินถูกหรือเปล่านะครับ ผิดได้หรือเปล่าครับน่าจะได้นะครับรอบนี้น่าจะได้นะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมเข้าสู่ หน้าจอแดชบอร์ดของการสมัครสมาชิกนะครับหากเพื่อนๆนะครับต้องการ เลือกเปลี่ยนภาษานะครับสำหรับ ชาวต่างชาตินะครับสำหรับ เลือกเป็นภาษาต่างๆได้นะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอ default เป็น English นะครับ ถ้าเลือกเปลี่ยนภาษานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับในที่นี้นะครับระบบก็จะทำการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ทั้งหน้าจอ dashboard นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วก็จะแสดงในส่วนของหน้าจอ dashboard ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราลงทะเบียนแบบง่ายๆใช่ไหมครับก็คือเรากรอก username password ลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการ ยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับโดยกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโดยคลิก ที่ปุ่ม Profile นะครับ Verify Profile นะครับคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะแสดงให้เรานะครับกรอกผ่านแบบฟอร์มอีก 3 ขั้นตอนนะครับในขั้นตอนที่ 1 ก็คือ personal นะครับ แล้วก็ investor profile นะครับ แล้วก็ document นะครับ document ก็คือการยืนยันตัวตนนะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่า บัตรใบขับขี่อะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับ First name นะครับ ก็คือนามสกุลของเพื่อนๆนะครับทำการกรอก ลงไปนะครับ แล้วก็ ผมจะทำการกรอก สุ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการกรอกลงไปนะครับ แล้วก็ กรอก ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดลงไปนะครับ MNDDYY นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะมาเลือกเป็นพศก็ได้เป็นคศคริสตศักราชนะครับ พอเพื่อนๆก็ทำการเลือกนะครับ เลือกคศนะครับ ให้ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกรอก ไปนะครับ Only Allow นะครับ โอเคกรอก Modern name อันนี้ก็คือเป็นชื่อเล่นนะครับ Modern name อันนี้เป็นชื่อเล่นนะครับ ผมจะกรอกไปนะครับ thongchai trader นะครับ หลังจากกรอกแล้วเพื่อนๆก็ทำการ continue นะครับ ก็คือการยืนยันนะครับ เราก็เสร็จขั้นตอนที่ 1 แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็มาที่ขั้นตอนที่ 2 นะครับ คือกรอกที่อยู่นะครับ กรอกที่อยู่ ที่ตั้งอยู่ปัจจุบันนะครับ <coughs> ครับ แล้วก็เมืองนะครับ ก็ house number นะครับ โอเคนะสมมติว่าผมกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ house number อันนี้ไม่มีบ้านเลขที่นะครับ อันนี้เป็น house number ก็คือบ้านเลขที่นะครับ แล้วก็ postal code นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส ไปรษณีย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ add นะครับ add detail เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ inverter prefix นะครับ ว่าปุ๊บ UF for ถ้าเราอ่านไม่ออกเราก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ว่าจะระบุตัวนี้ว่ายังไงนะครับ Inverter Profit นะครับ บอกว่าเพิ่มรายละเอียดโปรไฟล์ของคุณดำเนินการถัดไปนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มข้อมูลทางการเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางการเงินท่านเคยมีศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำมันอะไรว่าใช่นะครับปุ๊บแล้วก็ดำเนินการถัดไปนะครับ หลังจากที่ดำเนินการถัดไปนะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับ ที่เป็นการยืนยันตัวตนอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ รูปแบบการยืนยันตัวตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่หรือว่าพาสปอร์ตนะครับ เราก็ทำการ กรอกข้อมูลนะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถ add ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเดินทางนะครับ หรือว่าใบเก็บค่าสาธารณูปโภคนะครับ หลังจากนั้นก็เอกสารสำเนาเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ แค่นี้นะครับ ระบบก็จะทำการ ลงทะเบียนให้กับเพื่อนๆอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมโอเคนะครับ หลังจากที่ได้การตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ขึ้นสถานะว่าเราผ่านการยืนยันตัวตนบริเวณสถานะนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ หากเราต้องการเปิดบัญชีเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆก็คลิก มาด้านล่างนะครับ คลิกมาที่ด้านล่างนะครับชื่อว่าเปิดบัญชีเพิ่มเติมนะครับ เปิดบัญชีจริง หรือว่าบัญชีทดลอง หรือว่าบัญชี demo นะครับ ถ้าเราจะเปิดบัญชี demo เราก็คลิกที่เปิดบัญชี demo นะครับ ระบบก็จะมาให้เราทำการเลือกในส่วนของโปรแกรมที่ใช้ในการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น MetaTrader 4 MetaTrader 5 นะครับ ในที่นี้ผมเรียกเป็น MetaTrader 5 นะครับ แล้วก็ประเภทบัญชีนะครับสำหรับบัญชี demo ก็จะมี 2 ประเภทบัญชีนะครับ ก็คือ Standard และ Ultra Low นะครับ ในเรื่องนี้ผมจะเลือก Standard นะครับ เงื่อนไขเพื่อนๆก็สามารถศึกษาได้นะครับ แล้วก็ leverage ต่อเท่าไหร่นะครับ 1 ต่อเท่าไหร่นะครับ สกุลเงินที่เพื่อนๆต้องการเทรดนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่ลงทุนนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต demo นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดที่ ดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วก็กำหนดรหัสผ่านนะครับ บอกให้ถูกต้องตามอักขระนะครับ ที่กำหนดนะครับ ให้ถูกต้องตามอักขระตามที่กำหนดประมาณ 6 ข้อด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อคลิกที่แล้วเสร็จนะครับ คลิกที่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปิดพอร์ต demo ก็จะเสร็จพร้อมให้เราใช้งานนะครับ ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดพอร์ต demo ก็จะเข้าไป ที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเช็คดูที่อีเมลได้นะครับ แค่นี้นะครับ การสมัครสมาชิกกับ AM Forex ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการ สมัครสมาชิกนะครับ สามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโปรแกรม MT5 นะครับ การเทรดผ่านแอป XM ตัวใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดี